คีคีเทคมันเป็น สารชีวพันธุ์ที่ผมผมกำลังจดสิทธิบัตรอยู่นะผมจะอาจจะไม่สามารถบอกได้แต่ว่าเป็นสารชีวพันธุ์
ครับอะฮะ อา อา
จากธรรมชาติ
อา
นะฮะ
ช่วยให้เกิดการขั้วเหนียว
ฮะ ฮะฮะ
แล้วเพราะขั้วเหนียวมีผลดีคือลูกไม่หลุดร่วง
ฮะ
แล้วก็ท่อลำ ท่อลำเลียงอาหารเนี่ยใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แต่แต่ว่าในขณะเดียวกันการการที่จะทำให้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 ขั้วเหนียว
อะฮะ
หรือการการที่จะทำให้ช่อใหญ่ยาวเนี่ย
อะฮะ
ไม่ใช่อยู่ๆมาฉีดตรงนี้นะไม่ใช่นะ
อะฮะต้องฉีดปูมาตลอดเลย
มันต้องปรับตั้งแต่การจัดการธาตุอาหารในดิน
พื้น ธาตุอาหารในดินที่เหมาะสม
นะให้ให้เหมาะสมด้วยอะไรเงี้ยครับมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับ อา องค์ประกอบหลายอย่าง
ไม่ใช่อยู่ๆมันมันสั้นแล้วจะมาฉีดให้มันใหญ่เงี้ยมันมันมันจะไม่น่าเพราะเราทำจะทำครบทุกองค์ประกอบ
ใช่ตั้งแต่
นั่นคือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์
KingFarmer ที่ปูพื้นฐาน
ฟาร์มเมอร์ อ่าไม่
ธาตุอาหารในดินมาเป็นอย่างดีอ่าแล้วก็เสริมด้วยตัวของอาจารย์ที่เสริมเรื่อง
ใช่ใช่เพราะ
อ่า อาหารทางใบ
ครับ
เสริมเรื่องอาหาร อ่า Bio Power เรื่องการออกดอกอ่ามันถึงได้มี
ใช่ใช่
ได้มีผลงานแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาช่วยด้วยเรื่องของ คีเทค เรื่องของการติด
ครับ
เรื่องการลดการหลุดร่วงอา
ครับก็บางคนบอกว่าถ้าทำอินทรีย์แล้วจะไปไม่รอดหรืออะไรเงี้ยนะ
ครับ
เอ่อผมผมมักจะโต้เถียงกลับว่างั้นเถอะ
ครับ
เนื่องจากผมทำ ประสบความสำเร็จเนี่ยเราไม่ได้อ่านตำราเนี่ยเราทำเสร็จเพราะเรามีการจัดการธาตุอาหารจะเห็นว่าทุกเดือนที่เรามาเราจะสุ่มวัดธาตุอาหารในดินตลอดว่าขณะเนี้ยในดินมีธาตุอาหารสิบกว่าตัวเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มีอะไรบ้างไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมซัลเฟอร์แมกนีเซียม
ครับ
copper zinc โคลินเหล็กสังกะสีมังกานีสเราเราวัดหมดรวมถึงโลหะหนักเราจะวัดเราจะวัดหมดเลยทีวัดเสร็จเราก็จะจัดจัดการในเรื่องธาตุอาหารเติมลงไป
อา ครับ
ซึ่งธาตุอาหารเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีปุ๋ยอินทรีย์เราหลายสูตรอยู่แล้วปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer
อะฮะ
เอ่อมีหลายสูตรใช่ไหมสูตรไนโตรเจนสูงสูตรฟอสฟอรัสสูง
ครับ
สูตร K สูงเทียบ เอ็น พี เค
ครับ
นะครับไอ้ไอ้ตรงนี้ก็เลยเราก็เกิดความมั่นใจ